คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 18 เดือน 3 2567 นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยกับลายมืออันสวยสดงดงามด้วยนะครับผม เราไปสรุปผลของ วันที่ 15 กัน ที่ 15 นะครับ แอดให้วิ่งรูด 5 ครับผม 4 ตัว 3 4 5 3 กับ 0 5 5 9 เนาะ 3 ตัว 4 5 3 5 5 9 2 ตัว 5 0 5 2 5 3 5 4 5 5 9 ตัวกัน 3 4 ผลปรากฏว่าออก 5 4 8 8 ครับ 3 ตัว 4 8 8 กับ 2 ตัว 5 4 ก็เข้าที่ 54 นะครับผม 54 เนาะแล้วก็ได้วิ่งรูด 5 ครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ลาวพัฒนาครับประจำวันที่ 18 เดือนมีนา 2567 ครับ วันนี้ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 8 ครับผม เป็นวิ่งรูด 8 นะครับ 4 ตัวครับ 4 ตัววันนี้ได้ 1 7 8 5 ครับผม 4 ตัวนะครับ 1 7 8 5 ครับผม ต่อไปเป็น 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวเนาะ 3 ตัวกับ 2 ตัวก็จะมาจากการนำ4ตัวมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็น 3 ตัวแล้วก็เป็น 2 ตัวครับ ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม หรือท่านไหนไม่สะดวกแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้เหมือนเคย วิ่งรูด8ครับ4ตัว1 7 8 5ตัด3ตัวได้178ครับผม กับ785ครับผมเอา3ตัวเนาะ178กับ785นะครับ ต่อไปเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวเด่นวันนี้ วิ่งรูด8ครับ2ตัวเด่นได้81ครับผม81แล้วก็85ครับ81 85นะครับสุดท้ายเลย87ครับผม81 85แล้วก็87นะครับ ส่วนตัวกันวันนี้ เป็น71ครับผม กับ75นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่18เดือน3 2567นะครับผมวันนี้ได้วิ่งรูด8ครับผม วิ่งรูด8นะครับ4ตัวครับ1785 4ตัว1785นะครับผม3ตัวครับ178กับ785นะครับผม3ตัวนะครับ178กับ785ครับผม เด่น2ตัวครับ81 85 87ครับผม เด่น2ตัวนะครับ81 85แล้วก็87ครับผม ส่วนตัวกันวันนี้ครับตัวกันวันนี้ได้71กับ75นะครับผม ตัวกันนะครับ71กับ75ครับผม เป็นไงบ้างครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับผม ถ้าถูกอกถูกใจนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไปครับผม เลขก็ อาจจะมีเข้ามีหลุดครับมีเข้ามีหลุดนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ถ้าเข้าก็ดีใจด้วยครับถ้าหลุดก็ต้องขออภัยครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ